สวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดี่ยวนะครับ สำหรับ ตอนนี้ครับแปดโมงนะครับแดดจ้าเลยครับวันนี้วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับผมก็มาวิ่งงานด้วยตอนนี้ผมอยู่ในเมืองนะครับ เนี่ยผม เมื่อวานผมไปเจอหมายเนี้ยแล้วมีคนตกด้วยนะครับมีคนตกก็บอกเขาบอกได้ตัวด้วยนะ เมื่อวานก็มีน้าคนนึงครับขอให้เหยื่อผมมานะครับนี่นะ ขอให้เหยื่อผมมาลอง เป็น หนอนแบบ ไม่มีหางโบกอะนะครับเขาบอกว่าที่เนี่ยมันจะระแวงนะครับให้ใช้แบบนี้จะดีกว่าหล่นพื้นเนี่ยแม่งหินเกาะเต็มเลยเนี่ย มันมีกลิ่นมีอะไรด้วยนะเนี่ยกลิ่นมันลอดช่องเลยชุดในวันนี้ก็เป็นคันสี่ท่อนนะครับ เวท สองขีดหก นะครับ ลอกเป็นชิมาโน่เนสซี่ครับเบอร์ห้าร้อย สายเป็น พี อี ศูนย์จุดแปด ครับช็อคหน้าผมใช้เป็นยี่สิบปอนด์นะครับ ตกเป็นสไตล์เท็กซัสริกนะครับ ตะกั่วขนาดห้ากรัมแล้วก็ตัวเบ็ดน่าจะเบอร์หนึ่งครับแล้วก็หนอนยาง หนอนยางแบบเนี้ยจริงๆก็จะมาตอนเช้าแหละแต่ว่า ตื่นสายก็จะเป็นคลองส่งน้ำเขาบอกว่า ตีลงไปแล้วเจอเจอกระดก ก็ เปลี่ยนมุม
ตอนนี้ก็มาตอนเย็นนะ ตอนนี้ห้าโมง นะครับ ผมก็ เอ่อวิ่งออเดอร์สุดท้ายแล้วนะครับ ก็เลยปิด <laughs> ปิดระบบไว้นะครับ เพื่อที่จะไปตกปลานะ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นครับ น่าจะตกสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวก็ไปวิ่งอีกทีตอนประมาณ หกโมงครึ่งหรือทุ่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปตกปลากันดีกว่านะครับ นี่ครับหมายนี้ ก็เป็นคลองเส้นเดียวกับเมื่อตอนเช้านะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาสำรวจกลางคลองนะครับ นู่นนะครับ มีมือแห่ด้วยนะครับ เย็นนี้ผมเปลี่ยนเหยื่อใหม่นะเนี่ย เป็นเหยื่อนี่นะ เป็นเหยื่อของนักกล้วยปะ <laughs> เนี่ยซื้อมานานแล้วนะครับ ยังใช้ไม่หมดเลยอะซองเดียว เห็นเขา น้าเจ้าถิ่นอะเขามาตกแล้วเขาใช้ทรงเนี้ย แล้วก็กัดดีนะครับ ผมก็เลยวันนี้ก็เลยมาลอง ก็ไปตามริมๆครับ เล่นริมๆก่อนนะ ปลาน่าจะอยู่ริมๆนะ ยังไม่ได้เลย
มาตกเหรอครับ
เนี่ยเพิ่งมาตกเมื่อกี้เนี่ย เคยตกเหรอ
ไปครับ
เคยตกไหม
ตกครับ
ได้ตัวไหม
โดนกัดครับวัดขึ้นมาได้
วันนี้ไม่ตกเหรอ
ผมจะตกอยู่ครับ วันนี้ว่าจะไม่ตก จะมาเตะบอลแต่ไม่มีใครมาเตะก็เลยจะว่าจะตกไว้ค่ะ
อ๋อ มาดิ
นะครับเราเอาเบ็ดก่อนนะ
เออ ที่เดิมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปนู่นแหละเมื่อกี้เจ้าถิ่นนะ บอกว่าเดี๋ยว เขาบอกว่าปลามันจะเยอะอยู่ฝั่งนู้นนะครับไอ้ฝั่งนี้ก็เลยสะพานไปนู่นน่ะ แต่เมื่อวานเมื่อวานก็จะไปตกนั่นแหละแต่ว่าเมื่อวานเห็นมือแห่เอาไปจ้วงอยู่เมื่อวานนี้ครับก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยลองมาตรงนี้เขาบอกว่าปลาตรงนั้นเยอะกว่านะ ไปตรงนู้นเนี่ยนะครับตรงที่ เจ้าถิ่นเขาแนะนำมานะครับ เมื่อกี้ตรงนี้มันก็ มันตกใจเหยื่อผมมันโดดหนีไปเลย <laughs> ไอ้ฝั่งนี้มันล่มนะครับปลามันน่าจะอยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งนั้นมันร้อนไม่น่ามีปลา ยิงต้องตีตีฝั่งนี้ตีลากฝั่ง อันนี้ผมก็ย้ายมา นี่แหละย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง ขี่เลยมานี่ครับตรงนี้เป็นโรงเรียนเออโรงแรมเกียวอันครับ เมื่อกี้ไอไอเด็กไอเด็กไอเด็กผู้ชายที่มาชวนผมมาเมื่อกี้มันได้แล้วนะ มันได้ปลาแล้วมันหายไปไหนไม่รู้ มันได้ปลาแล้วมันก็ยกบ้านมันน่าจะอยู่ในเนี้ยอยู่ในซอยเนี้ยไม่รู้มันยกยกมันหายไปไหนไม่รู้ โคตรเซียนเลยไอ้ตรงนี้น้ำไหลป่ะวะ ลองดูนะครับ โคตรเซียนอะไงเด็กนั่นมากัน มันมันต้องมาคุยแน่เลยมันต้องมาบอกว่า พี่ผมได้แล้ว พี่ผมได้แล้ว อะไร เฮ้ย ตัวโคตรใหญ่เลยอะ ตัวโคตรใหญ่เลย แล้วจะไปทำอะไรเอาไปกินเหรอ ปล่อย เอาแล้วแล้วถือถือกลับไปทำไมอ่ะ ถือไปโชว์เหรอ อ๋อ เฮ้ยมันตายแล้วมั้งน่ะ โอ้ยแม่งสุดยอดว่ะ ตายแล้ววะ โอ้
ตัวนี้ผมก็โดนเหมือนกันเนี่ยผมตีร้อย กระตุกหัว
เหรอ
ตัวเมื่อกี้ไม่ได้หรอกหายเลยวัดทีเดียวเลย
แต่เมื่อกี้เห็นเองได้อยู่ ว่าเองเดินเขาวิ่งเข้าไปในซอยวิ่งเข้าไปบ้านอยู่ในซอยแน่เลย <laughs> อ๋อ
นี่หัวจิ้มขออะไรหัวจิ้ม
อ๋อใช้เป็นหัวจิกเหรอ อ๋อ ทรงหางโบกนี่ว่ะ ไอ้ตรงนี้มีน้ำไหลด้วยเนี่ย
ท้อนะไม่ได้ไม่ของท้อเลยอ่ะ
แล้วกัดแล้วกัดแล้ว อยู่วะ มันไม่อยู่วะ ใช่ป่าวะ หลอนไปหมดแล้ว หลอนไปหมดแล้วไอ้ไม้เนี่ย ไปแล้ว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  โหลากยาวเลย ลากยาวเลย ไปกลางคลอง โดน โดน อีโดนดิ โดนดิ โดนดิอุ้ยป๊อก <laughs> ได้แล้ว โอ้ยป๊อก เฮีย ตามมาทั้งวัน นี่ครับ ไซป๊อก นี่ครับ กัดริมนี้เลยครับ โอ้ยหาตั้งนานครับกว่าจะได้เจอตัวมันนี่ครับ ตัวนิดเดียวครับ ไซป๊อก นี่ครับ ไซป๊อกครับ เข้า โอ้ยโอ้ย ลงไปที่เดิม สำเร็จครับโอ้โหตามมาสองวัน ก็จะได้ตัว เหยื่อหนอนตัวนี้ครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ยกอะไรนะกอมาเฉยๆมันกัดเองนะ มันจงส่งเลยอะ ส่งอย่างดีเลยนะครับหาตัวดูว่าตอนนี้ก็หกโมงนะ เดี๋ยวจะตกอีกสักประมาณยี่สิบนาทีนะครับโอ้ยหนอนขาดแล้วอะ เปลี่ยนหนอนของใหม่ครับเมื่อกี้มันกัดตรงเนี้ย ผมเห็นมันขึ้นอยู่แล้วนะครับเห็นปลามันขึ้นอยู่ มันเป็นเนินดินพอดีนะครับ กัดเลยครับ ลุ้นในพวกเนินดินอะไรอย่างนี้มากกว่าผมว่า ที่หมายเงี้ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย มีเนินดินเนี้ย เผื่อจะมีไอ้พวกไอ้ป๊อกนะมันนอนอยู่อะไรอย่างนี้นะ อุ้ย <laughs> เป็นต้นไม้ละ อันนี้ก็ผมก็ลากไปเฉยๆนะครับไม่ได้ ยกไม่ได้อะไรเลย กัดอีกแล้ว อยู่อยู่อยู่ แต่อยู่ไหนไม่รู้ นอน โอ้ กัดริมตลิ่ง ก็พอมีตัวให้เล่นอ่ะ แต่ตัวไม่ใหญ่ ลองเดินเดินดูเนี่ยเดินไปเกือบจะสุดละ เดินไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วกัดแล้วแต่ว่ามันไปพันกิ่งไม้ สายพันกิ่งไม้ อยู่ปะเนาะ ไม่น่าอยู่แล้ว สายพันกิ่งไม้พอดี อ่านะครับนี่ก็มืดแล้วนะครับ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะพอแล้วนะครับ ก็ผลงาน นะครับกว่าจะได้นะครับกว่าจะได้ตัวที่นี่ ยากมากเลยนะครับ มันก็ไม่ได้ยากหรอกมันต้องเดินหา <laughs> นะครับ โอ้โหกว่าจะได้ แล้วก็ได้มาก็ไม่ได้ไซส์ใหญ่อะไซส์ นะครับ โอเคครับก็ สำหรับทริปนี้ก็ได้ไปตัวเดียวนะครับ เป็นปลาช่อนป๊อกนะครับที่ เขาเรียกอะไรอะ คลองส่งน้ำนะครับคลองส่งน้ำ ในเมืองสระบุรีนะครับ ตอนนี้เขาก็ไม่ไม่ได้ปล่อยน้ำน้ำเลยน้อยนะครับก็เลยมาหาตกปลาช่อนได้นะครับแต่ถ้าเราปล่อยน้ำเนี่ยมันจะเยอะเลยน้ำจะเยอะมันจะครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ มันจะตกปลาไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันน้ำมันเยอะนะ โอเคครับก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปผมจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ